สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น TCAP ก่อนงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 64 จะออก ยังน่าสนใจหรือเปล่า จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เราไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟัง spoil หนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อย Studio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้น TCAP หลังจากที่เขามีการขายกิจการในส่วนของธนาคารออกมานะครับ ให้กับหุ้น TMB ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสได้เห็นโฆษณาของหุ้น TMB นะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อธนาคารนะครับ จาก TMB เป็น TTB นะครับ ซึ่งผมก็เลยอยากจะมาดูหุ้น TCAP ว่าตอนนี้เป็นยังไงยังน่าสนใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โดยความเป็นจริงแล้วผมก็ยังมองว่าหุ้น TCAP เนี่ยยังน่าสนใจนะครับ ด้วยความที่การที่เขาขายในส่วนของธุรกิจธนาคารออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลทำให้ผลประกอบการของหุ้น TCAP นั้นแย่ลงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจที่ทำรายได้หลักๆให้กับหุ้น TCAP ก็น่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจสินเชื่อ ในส่วนของธุรกิจธนาคารก็น่าจะเป็นตัว support ในเรื่องของเงินทุน นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดี คือถึงแม้ว่า TCAP จะมีการขายธนาคารให้กับหุ้น TMB นะครับ แต่ว่าเขาก็มีการเข้าไปถือหุ้น TMB ถึง 20% นะครับ ตามที่ผมเข้าไปดูก็พบว่าเขาถือหุ้น TMB อยู่ที่ประมาณสัดส่วน 20.52% นะครับ สำหรับบริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชนหรือว่า TCAP นะซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการของหุ้น TCAP นะครับ โดยภาพรวมที่ผ่านมาไม่นับในช่วงปี 2562 นะครับ เพราะว่ากำไรของหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาอันนั้นก็จะเกิดจากการที่เขาขาย ในส่วนของธุรกิจธนาคารให้กับหุ้น TMB ไปนะครับ ก็เลยทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าเราดูในส่วนของกำไรปกติของเขานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 กว่าล้านบาทนะครับ คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็ประมาณ6บาท20สตางค์ถึง6บาท70สตางค์นะครับ ถ้าเราดูโดยภาพรวมทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานทางการเงินนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า สินทรัพย์รวมเนี่ยหายไปตรงไหนนะครับหนี้สินรวมทำไมมันลดลงขนาดนี้ ก็ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนๆหน้านั้นแล้วนะครับ ที่พูดถึงหุ้น TCAP ก็ตามที่บอกเลยนะ TCAP มีการขายธุรกิจในส่วนของธนาคารออกไปนะครับ ก็เลยทำให้หนี้สินในส่วนของเงินฝากเนี่ยมันหายไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นกิจการของธนาคารนะครับ มันก็เลยมีผลทำให้สินทรัพย์รวมของหุ้น TCAP เนี่ยลดลงนะครับ เหลืออยู่ที่ 140,755.63 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 67,987.48 ล้านบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 310.60 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ งบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น TCAP นะครับสำหรับหนี้สินของหุ้น TCAP นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเข้าไปดูนะ ก็จะเป็นหนี้สินที่เกิดจากตราสารนะครับ ที่ตัวบริษัทมีการออกมานะครับ เพื่อนำเงินทุนเหล่านั้นมาประกอบธุรกิจของเขานั่นเองนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของหุ้น TCAP สำหรับค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น TCAP นะครับ ก็อยู่ที่ 5.39 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 0.57 เท่า ก็ถือว่าต่ำทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV เลยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆ ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ 8.76% ก็ถือว่าให้ปันผลออกมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการจ่ายปันผลออกมาอยู่ที่ 21.68% นะครับ ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าคือเขามีการเอาในส่วนของกำไรพิเศษนะครับ จากการขายธนาคารเนี่ยมาจ่ายเป็นปันผล ก็เลยทำให้ปันผลในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าดูโดยเฉลี่ยแล้วนะครับเขาจ่ายปันผลประมาณ 3.5 ถึง 4.8% นะครับ โดยประมาณก็จะมีในช่วงปี 63 แล้วก็ปี 64 นะครับ ที่อัตราการจ่ายปันผลก็เพิ่มขึ้นมากกว่าปกตินะครับ โดยที่ราคาหุ้นในปัจจุบันของหุ้น TCAP นะครับ ก็อยู่ที่ 34 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น TCAP นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มราคาของหุ้น TCAP ก็ยังเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ หุ้น TCAP เนี่ยมีการประกาศจ่ายปันผลออกมา ก็เลยทำให้ราคาของหุ้น TCAP มีการเปิดแกลบแล้วก็ย่อลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ โดยแนวรับที่ผมมองเอาไว้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบแนวรับตรงบริเวณเส้น MA 200 วันนะครับ ในกราฟรายวัน หรือว่าตรงบริเวณ 33 บาท 40 สตางค์เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาถึงได้อยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะเข้าไปสะสมเพื่อที่จะลงทุนหรือว่าเก็งกำไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมคิดว่าแนวรับที่น่าสนใจก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณเส้น MA 200 วันนะครับ แต่อย่างไรก็ดีถ้าใครที่อยากจะเข้าไปถือลงทุนยาวเนี่ยผมถือว่าราคาตรงบริเวณนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ก็สามารถที่จะสะสมได้นะ ถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ เพราะว่า แนวต้านที่สำคัญของหุ้น TCAP ในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ยังอยู่ในส่วนของเส้น MA 75 นะครับพอราคามีการขึ้นไปสัมผัสก็มีการย่อลงมา แต่อย่างไรก็ดีนะครับ มันก็มีการที่จะเหมือนว่านะครับรอบต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุตรงเส้น MA 75 ขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของปันผล ผมคิดว่าหุ้น TCAP ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น tcap นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบฟังสปอยหนังนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามช่องเถียงนาน้อย Studio ตรงนี้นะครับข้างล่างนี้ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้นะครับเข้าไปติดตามช่องเขาได้เลยนะครับเขาจะมีการสปอยหนังเป็นภาษาอีสานด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ใครอยากจะฟังสปอยหนังในรูปแบบของภาษาอีสานก็เชิญเข้าไปกด Subscribe ได้เลยนะครับ